ครับสาธิตอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับการเอาข้อต่อติดกาวออกจาก ท่อติดข้อต่อนะติดกาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ตัวเป่าลมร้อนนะครับ ผมสั่งวิชาตัวนี้ครับผมพอดีว่าอุปกรณ์ก็พอมียืมนะครับ ยืมร้านบีบีคอมมา เป่าเข้าไป จะไม่ตัดนะครับ จะได้รู้ว่าใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะครับ อันนี้เราก็จะเป่าแบบไม่ให้โดนท่อภายนอกเท่าไหร่นะครับ ให้ โดนเฉพาะท่อข้างในนะครับ ผ่านไปประมาณ10 กว่าวิแล้วนะครับ เราจะเอาประมาณคลิปนี้จะให้ประมาณ1 นาที ต้องรีบเร่ง โอเค อันนี้ไขตัวไขควงนะครับ นี่ครับงัดไปอย่างนี้ครับ พองัดเสร็จปุ๊บนะครับ ก็เอาคีมนะครับคีมก็หมุนนะครับ หมุนอย่างนี้ครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ1 นาที